ขณะนี้เวลา 15:41 น.นะคะ หลวงตาท่านก็ โอ้ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนา คุณครูนะคะ แล้วก็นักเรียนสาธุจ้า โรงเรียนบ้าน หัวดอนนะคะ โรงเรียนบ้านหัวดอน สาธุค่ะ สาธุค่ะ เป็นอย่างคือหัวเราะสาธุค่ะ บ้านหัวดอน
โรงเรียน
บ้านหัวดอน ขยับเข้าไปข้างหน้านะคะ โยกตัวเข้ามาด้านหน้านะลูก
นะครับเนี่ย เด็กๆครับ วัด รุ่นนี้กำลังรุ่น
สาธุค่ะ
เอาลงแล้วครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับผม
สาธุค่ะ สาธุค่ะคุณครู ท่านผู้อำนวยการนะคะ อันนี้อนุบาล สาธุค่ะ เป็นไงพอ <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกสะเลยแม่เนาะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุอนุโมทนานะคะ
2 กม.
อีก2 กิโลนะคะ2 กิโลเมตรถึงวัดพระธาตุพนม สาธุจ้า สาธุนะคะ 2 กิโล สาธุค่ะ
ที่ว่าการอำเภอธาตุพนม
สาธุค่ะ
ครับข้างหน้านี้นะครับถึงแล้วนะครับฝั่งซ้ายมือยกให้หมดเลยพี่ สาธุครับผม
ตอนนี้อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ
สาธุนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่นี่ที่ว่าการอำเภอนะคะ หน้าที่ว่าการอำเภอ หน้าที่ว่าการอำเภอนะคะ นครพนมนะคะ สาธุค่ะ
เดี๋ยวท่านหน้ากับเป็นโรงพยาบาลนะครับ
สาธุค่ะ
อันนี้ตำรวจแล้วก็อำเภอธาตุพนมติดกันนะครับ
สถานีตำรวจนะคะ
สาธุสาธุเด้อ
สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็ อำเภอนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ
ด้านหน้ากันลง
แล้วก็มาฮอดตรงกลางมาดูด้วยกันนะครับฮอดอยู่จะขับมาฮอดครับ
สาธุมาหอดกับกวดเลยเนาะพ่อเนาะ สาธุค่ะ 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 วัดหัวดอนนะคะวัดหัวดอน
ซ้ายมือเขากับโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล
สาธุค่ะ สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญกับศรัทธา บารมีทุกคนทุกท่านนะคะ โอ้แม่ขาวของเราสู้ๆค่ะแล้วอีก2 กิโล แล้วอีก2 กิโลสู้ๆค่ะ <laughs> อีก2 กิโลแม่สู้ๆ2 โล2 โล 2 โลจ้า2 โล 2 โลสู้ๆค่ะ 2 โลจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอีก2 กิโลค่ะอีแม่2 กิโลสู้ๆจ้า2 โล2 โล สวัสดีค่ะ2 กิโลอีก2 กิโล ใกล้ความจริงแล้วค่ะ อีก2 โลพี่น้องสวัสดีค่ะอีก2 กิโลนะเด็กๆ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะสดๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวซูมให้ดูมี พี่ๆทีมงานกู้ภัยด้วยนะคะทีมงานกู้ภัยที่มาอำนวยความสะดวกของเราวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆทีมเลยนะคะทั้งนาแกทั้ง แคนดงแล้วก็ทั้ง นครพนมนะคะก็ถ้าพูดผิดประการใดขออภัยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ